เมสซี่มองแล้วเปลี่ยนแกนข้ามมาถึงไหมเอาเลยครับถึงด้วยครับจุยโตพี่ยักษ์แฮตทริกไหมพี่ยักษ์พี่ยักษ์จัดให้เด็กมาดูแฮตทริกเฉยโอ้ เชฟพี่ยักษ์แฮตทริกเกมแรก แฮตทริกอะเอาเรื่อง เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ 24 ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ID eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อ เอาละครับเกมแรกของวันเลยครับลุยลีกอ้าวมาถึงหลุดเลยครับลูกพี่กูประธานเป้แล้วมาฟานไดบอกไม่ให้ไปเลยครับมา ประกาศหลังจากลิเวอร์พูลครับฟานได บอลตรงกลางครับอารอนวานบิสซากา ชาโนโกร ตัดมาที่เลโอเนลเมสซี่จ่ายมาเอาวืดไปหนึ่งครับแล้ว ก็ได้ช่องแล้วครับโอ้โหบินให้เด็กมันดู
บ้า
ข้ามไปครับที่ตอยครับ ให้กลับมาแล้วไปแล้วครับจังหวะนี้เอาแล้วครับโคเลอร์อยู่ไหนยานโคเลอร์อยู่ไหนโคเลอร์โคให้เด็กมันดู โคเลอร์หายไปไหนฮะกูว่าด็อกบาร์2แน่ๆเลยเนี่ย ลุยคอต้าครับตั้งกันใหม่ครับ ไปที่อุสมานเดเบเล่ได้แล้วเดเบเล่มองแล้วหยอดไปที่ยานโคเลอร์มาดิ เฮ้ย พี่ยักษ์จัดให้
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เอาเว้ยพี่ยักษ์จัดให้เว้ย โอ้โหเต็มหัวครับ มา เดลิทให้มาครับแกมเบโซไหลมาช่องนี้เป็นช่องของคิเลียนเอ็มบัปเป้จ่ายไปที่ซาโคได้เปรดี้ยกมาแล้วฟานได้ยังอยู่ครับอ่ะ ไม่ใช่โคเลอร์มงไม่เข้าหรอก พยายามจะปั้นพี่ยักษ์เลยครับยังไงครับเอาละครับลูคาต้าได้ช่องกดลูกนี้วับปอไปไหน นึกว่าหาย โอกาสแจ้งเกิดมาแล้วทำไม่ได้ครับลูคาต้า รับจ่ายข้ามมาครับบอลอยู่ที่ทางฝั่งของเดเบเล่ครับ เดเบเล่มองไกลๆเลยเนเมสซี่ไปที่เดเบเล่เอาละครับพี่ยักษ์พี่ยักษ์พี่ยักษ์จัดให้พี่ยักษ์จัดให้โอ้ เฮ้ยของแท้ ของแท้ เชดดูพี่ยักษ์ดูพี่ยักษ์โอ้ไม่ดูอ่ะ เอาแล้วพี่ยักษ์ลุ้นแฮตทริกครับ พี่ยักษ์ลุ้นแฮตทริกครับ ยักษ์กูแม่งกลางมุ้งอย่างเดียวเลยว่ะไม่ลงมาเลยว่ะ วางเข้ามามาดีๆนะวูเจ้าเคลียร์ไปก่อนนะมาข้างหน้าพี่ยักษ์ยังอยู่ครับโมงโอ้โหแม่งดูกระโดดดิ ปัดได้ครับได้ป่ะ คาร์ลอสยังไงครับจิ้มมาแล้วเอ็มบัปเป้ให้ไปที่เมสซี่ได้ เมสซี่มองแล้วเปลี่ยนแกนข้ามมาถึงไหมเอาเลยครับถึงด้วยครับจุยโตพี่ยักษ์แฮตทริกไหมพี่ยักษ์พี่ยักษ์จัดให้ได้มาดูแฮตทริกเฉยโอ้ โห เชฟพี่ยักษ์แฮตทริกเกมแรก แฮตทริกอะเอาเรื่อง โอ้ยังเวอร์ โอ้พี่ยักษ์แฮตทริกครับ เมสซี่เอาล้อเยอะล้อขยับนิดนึงฮะ ไปครับไปที่เลเนลเมสซี่เมสซี่วางมาที่พี่ยักษ์อีกลูกโอ้โห ถ้าเข้าลูกนี้ก็เวอร์เกินอะ คีเดนเอ็มบัปเป้ไหลมาจังหวะนี้พี่ยักษ์อยู่ไหนพี่ยักษ์จัดให้เด็กมันดูเปียงโอ้โหติดนะ ตั้งใหม่ทีครับเมสซี่บอกกูขอเองครับลูกนี้ พี่ยักษ์หมดพี่ยักษ์หมดนะโดดไม่ขึ้น 4-0 ครับจากเลเนลเมสซี่สโกบอกหมดความหวังนั่งน้ำตาลินเลย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้เก็บบอลกลับบ้านไปครับเกมแรกของเขาครับโชกัสแล้วพี่ยักษ์ครับ J.Koller ครับผม แฮตทริกครับเกมแรก สุดจัด